ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนผักตบชวาพืชที่กำจัดไม่หมดแต่ก็ต้องกำจัดเพื่อชาวบ้านนะ <laughs> จะบอกให้บ้านสร้างปราจีนบุรี
เราอยู่อำเภอบ้านสร้างจังหวัด
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี นี้เป็นพื้นดินทอง ใครได้มาแล้วต้อง รับรองว่าสุขอุรา
ที่ไหนเดือดร้อน
เราจะไปที่นั่น
เราจะไปที่นั่น
นี่คือการทำงานของเครื่องจักรกลที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานโดยส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่ห้าอยุธยานำเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาตักผักตบชวาที่ขวางทางน้ำประมาณสามกิโลเมตรบริเวณอบต.บางพลวงอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
คนนี้
ผมเองครับ
ทั้งนี้หนึ่งเดือนเศษมาแล้วที่ผักตบชวาในแม่น้ำปราจีนบุรีไหลมารวมแออัดอยู่ในบริเวณนี้ทำให้เรือตกปลาตกกุ้งของชาวบ้านไม่สามารถทำมาหากินได้
มันเป็นทุกปีเลยครับ
ทุกปีครับที่นี่เดือดร้อนทุกปีครับบางบัวของเราเดือดร้อนมากเพราะว่าเราใช้การสัญจรทางเรือการตกกุ้งตกปลา
เอาเหรอ
ต้องชมท้องถิ่นท้องที่ที่ไม่นิ่งดูดายเมื่อเห็นทุกข์ของชาวบ้านก็แจ้งไปที่ชลประทาน
สิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อนมาก
การทำมาหากินของชาวบ้านในแม่น้ำลำคลอง มีผักตบชวาเป็นอุปสรรคทำมากินไม่ได้ ขอบคุณมากเลยครับ
ผอ.สำนักเครื่องจักรกลบอกแจ้งได้ทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเป็นความทุกข์ของชาวบ้าน
นี่คือความพร้อม
เมื่อเกิดการร้องขอสำนักเครื่องจักรกลเราก็มาทันทีไม่ว่าจะน้ำแล้งน้ำท่วมหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับเราก็ต้องไปช่วยพี่น้องทันทีครับ
ที่ไหนที่ไหน
เราก็ไปช่วยหมด
เราก็ไปช่วยหมด
สรุปตุบตับครับว่าถ้าทุกส่วนช่วยกันปัญหานั้นก็หมดไปขอรับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
ได้มาปราจีนบุรี ขอบอกน้องพี่ว่าจิตใจนี้มาลังมาเลืองบ้านเมืองเขาดีดีจริงไปเสียทุกเรื่องจึงช่วยประทังประเทืองให้บ้านให้เมืองเจริญก้าวไกลข่าวดีๆกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนเป็นหูตาปัญหาทุกร้อนก็จะได้แก้ไข I will tell you บางพลวงบ้านสร้างปราจีนบุรีเด้อ <laughs> สิบอกให้จึงช่วยประทังประเทืองให้บ้านให้เมืองเจริญก้าวไกล